อย่างที่ได้เคยเกริ่นไว้ รีบอร์นไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แต่เป็นโภชนาการสมบูรณ์แบบ หลักการที่เข้าใจง่ายๆก็คือ การตัดส่วนเกินและเพิ่มส่วนขาดให้กับร่างกาย การที่เราจะมีหุ่นที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องผอมแบบนี้ แต่จะต้องมีรูปร่างที่สมสัดส่วน ซึ่งมาจากการคุมอาหาร การออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ยากใช่ไหมล่ะครับ และส่วนที่เกินมักจะเป็นแป้งกับไขมัน ส่วนที่ขาดก็คงหนีไม่พ้นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุ เราจึงขอนำเสนอรีบอร์นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 6 อย่างที่จะทำให้คุณได้รับสารอาหารครบถ้วน สร้างหุ่นสวยหล่ออย่างที่คุณต้องการ มารู้จักพระเอกตัวแรกของเรา นั่นก็คือเฟโรซาทำงาน 3 อย่างในหนึ่งเดียว block burn แล้วก็ดีท็อกซ์ ด้วยนวัตกรรมดักจับไขมันจากไคโอนิวทริมหรือไคโตซานจากพืชที่ปลอดภัยสูงจากประเทศเบลเยียม ดักจับไขมัน 34% และแป้งอีก 66% เพียงทานก่อนอาหาร 10-15 นาที เท่านี้ก็ช่วยตัดส่วนเกินจากมื้ออาหารได้อย่างง่ายดาย ที่ขาดไม่ได้ก็คือนิวเทรียม ด้วยวิตามิน 14 ชนิด แร่ธาตุ 11 ชนิด และผัก 5 สีอีก 10 อย่าง ช่วยเติมเต็มวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน นิวทริโปร โปรตีนพร้อมดื่มรสชาติดี ในแต่ละวันคุณอาจจะต้องทานเนื้อสัตว์เฉลี่ยวันละครึ่งถึง 1 กิโลกรัม หรือไข่ไก่ขั้นต่ำประมาณ 20 ฟอง ถึงจะพอกับความต้องการโปรตีนของร่างกาย แต่ก็มาพร้อมกับแคลอรี่ที่มากเกินไป แต่การทานนิวทริโปรจะทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนที่ปราศจากไขมัน และผิวพรรณสดใสกระชับจากคอลลาเจนปลาทะเลอีกด้วย ระบบการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายคือส่วนสำคัญในการทำให้หุ่นดี ดูดซึมไม่ได้ถ่ายไม่คล่อง ก็ยากที่จะสร้างหุ่นที่ perfect ได้ Flow คือดีท็อกที่อุดมไปด้วยใยอาหารแร่ธาตุมากกว่า 102 ชนิด ช่วยปรับสมดุลในระบบการขับถ่ายทำให้คุณรู้สึกอิ่ม ประทังความหิวได้ในยามค่ำคืน รับประกันด้วยสิทธิบัตรจาก 13 ประเทศ ที่เด็ดตัวที่ 5 ก็คือ Oryza Gamma Oryzanol สารอาหารชั้นเลิศที่ยอมรับกันในระดับโลก จากข้าวสายพันธุ์ Oryza Sativa ช่วยขจัดไขมันที่มองไม่เห็นที่ฝังตัวอยู่ตามอวัยวะภายใน ไอเดียเป็นตัวเสริมการหลั่งโกรทฮอร์โมนซึ่งมีผลกับทุกระบบในร่างกาย เพียงคืนละ 2 เม็ดก่อนนอนจะทำให้คุณหลับลึก ร่างกายได้พักผ่อนจริง ป้องกันการสูญสลายของกล้ามเนื้อ ช่วยเสริมสมรรถภาพการออกกำลังกาย ทำให้คุณสามารถเผาผลาญไขมันและสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้น เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ากุญแจสำคัญของการดูแลหุ่น คือการกินครบไม่ใช่กินคลีน ลดไขมันไม่ใช่ลดน้ำหนัก โภชนาการสำคัญเป็นอันดับแรก การพักผ่อนเป็นรอง การออกกำลังกายเป็นตัวเสริม เตรียมต้อนรับหุ่นใหม่และสุขภาพดีจากรีบอร์นได้เลยครับ